สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเช้าๆแบบนี้กันหน่อยนะฮะสวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกๆคนด้วยนะครับ ถือว่าเป็นข่าวที่ทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลต้องใจแป้วไปเลยนะครับเมื่อหลุยส์ดิอาซครับโอ้โหโดนสังเวยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผลสแกนก็บอกว่าต้องพักยาวจนถึงหลังจบฟุตบอลโลกเลยนะครับโอ้โหสาหัสสากรรจ์เจ็บช้ำระกำใจไปแล้วสำหรับลิเวอร์พูลนะฮะถ้าขาดหลุยส์ดิอาซไปเนี่ยมันมันเหมือนว่าขาดตัววิ่งดีๆนี่เองนะครับหลุยส์ดิอาซครับปีกตัวเก่งของลิเวอร์พูลครับโอ้โหจะต้องพักรักษาอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าครับประมาณ หกถึงแปด สัปดาห์ซึ่งคาดว่าจะกลับมาเล่นได้อีกทีนึงเนี่ยหลังฟุตบอลโลกไปเลยนะครับ ปีกทีมชาติโคลอมเบียอย่างหลุยส์ดิอาซครับเจ็บหัวเข่าจากจังหวะที่เข้าประทะแล้วก็โดนเปลี่ยนตัวออกครับหลังเล่นไปได้แค่สี่สิบสองนาทีนะครับยังไม่จบครึ่งแรกเลยในเกมที่แพ้กับปืนใหญ่อาร์เซนอลวันนั้นนะครับสามประตูต่อสองนะครับก่อนที่หลังเกมเนี่ยเจเก้นคล็อปจะออกมาบอกว่าไม่ชัวร์นะอาการบาดเจ็บของหลุยส์ดิอาซเพราะว่ากลัวว่าจะหนักแต่มันก็หนักจริงนะครับล่าสุดครับเมื่อวานนี้วันจันทร์นะครับหลุยส์ดิอาซก็ได้เข้ารับการสแกนที่ลิเวอร์พูลนะครับผลปรากฏว่าหลุยส์ดิอาซไม่จำเป็นต้องเข้ารับการผ่าตัดแต่จะต้องพักรักษาตัวประมาณ หกถึงแปด สัปดาห์นะครับถือว่าปิดเทอมไปเลยนะฮะ มันก็เลยหมายความว่าเขาจะไม่ได้ช่วยลิเวอร์พูลเลยครับสิบนัดต่อจากนี้ก่อนหน้าศึกฟุตบอลโลกที่กาตาร์เนี่ยจะเริ่มต้นขึ้นนะครับแล้วก็ยังคาดกันนะฮะว่าหลุยส์ดิอาซจะได้กลับมาลงเล่นอีกทีเนี่ยตอนที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษกลับมาแข่งขันกันใหม่อีกรอบหนึ่งครับในวัน Boxing Day ไปเลยนะครับ จะบอกว่าเป็นข่าวที่ไม่สบอารมณ์แฟนบอลลิเวอร์พูลเลยนะครับเพราะว่าหลุยส์ดิอาซเนี่ยเขาเป็นตัววิ่งดีๆนี่เองนะครับพอขาดเขาไปคนหนึ่งมันก็ โอ้โหมันเกมวูบวาบเนาะสีสันมันก็จะหายไปในการวิ่งในการโฉบของเขานะครับถือว่าตัวสำคัญมากๆสำหรับหลุยส์ดิอาซนะครับ แต่ก็ต้องพลาดนะครับในการช่วยลิเวอร์พูลสิบนัดต่อจากนี้ไม่มีเขานะครับก็ต้องไปรักษาตัวก่อน ก็ขอให้หลุยส์ดิอาซกลับหายเร็วๆนะครับกลับมาลงช่วยลิเวอร์พูลให้ได้เร็วๆนะครับบางทีก็อาจจะหายก่อนกำหนดก็เป็นได้นะครับ โอ้โหก็เอาใจช่วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงเช้าแบบนี้ครับจัดไปวัยรุ่น